หอม
ผมผอมผมเลยใส่ได้
Jag trodde inte jag kunde säga det.
เหรอ
Va? Kan säga det.
อ๋อ
นี่ดูลำมาดูลำก่อน แม่คืออันนี้ แต่ลำพูนมา
น่ารักเนาะ
อะไรมา ทำไมแรงจัง เอา ยังมาสูง
กินข้าวเที่ยงกับอเล็ก เอ้ย พิซซ่า
ไม่ใช่ปิดอันนี้มั้ง
หืม
ปิดมั้ง
หืมปิดครับ
อืม ดีจัง
ไอ้ยะ
หนาวเลย
หนาว ขนลุก
เดี๋ยว
ซื้ออันนี้ไปใส่จิ๊กซอว์ กรอบกรอบรูปไปใส่จิ๊กซอว์
Egentlig det må komme gratis om man kjøper.
อ่ะ
Så er jeg med.
อย่า เฉยๆฝนก็ตก ถึงว่าอากาศมันอบอ้าวมากฝนมันตก
เนี่ยนะโซ
มันเลี้ยวอะไรตรงนี้นะ
อืม
ตีโค้งเลย
อันนี้มันกระปุกอีกแล้ว
อ้าว
ครับ
มันเป็นที่นี่บ่อยเนาะ
ครับ
มันเสียบ่อยตรงเนี้ย
ครับ
พูดถึงลงจอดรถไอ้ประตู
รอก่อนนะ
อะไรอะ
ไม่เดินแบบนี้
มดเหรอ
เยอะ
เอามันก็เดินแบบนี้เลยเนาะ
Hela vägen hem. Fra här till hela här.
มดก็ก็เดินแถวตรงอย่างนี้แหละ
แต่มันสนุกดี
มันจะไม่แตกแถว
มันสนุกดีไหม
เหรอ
เยอะ
มันไม่รถไฟดี
ก็ตัวเองบอกจะเอาอันใหญ่นั่นน่ะ
ไม่ก็เอา สี่ถ้วย
สี่ถ้วยก็เปลี่ยนได้ยังไม่ใส่
ไม่ได้มันใหญ่ไปต้องกินสองคน
ใหญ่ไป ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ให้มันเต็มนี่
กินสองคน ถ้าไม่ใช่เต็มก็ไม่สวย
นี่ทุกคน เอ่ออยากสิบอกว่าแมทธิวสิกินถ้วยนี้จ้ะเอาถือถือมันสิตก อืมสิกินถ้วยนี้
ว้าว
แล้วที่นี่แม่บอกว่ามันบ่จำเป็นต้องใส่หลายเด้มันกิน ใส่น้อยดิ
ถ้าไม่ใช่ลายก็ไม่สวย
สวยลองใส่ดูไหม
ไม่
จะใส่ให้ลองใส่ดู ถ้าอยากจะลองลองจะเป็นไรมีใครว่าที่ไหนเราซื้อมาใช้ โอเคไหมล่ะ
โอเค
เออแค่นั้นเอง เอาบอกทุกคนว่าทำอะไร
วันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมู
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูลูกชิ้นหมู
น้ำข้น
โอ้น้ำสีดำบ่
อืม
เรียกน้ำข้นบ่
น้ำข้น
อีหลีบ่
อืม
อันนี้ลูกชิ้นหมูที่เราทำเองทุกคนเออ เราก็ต้มเส้นอยู่นี่ทุกคน เป็นเส้นเล็กแห้งอืม นี่ ใกล้จะได้กินแล้วอืม
Why are you carrying?
ไหมทุกคน
น่ากินครับ
รอเส้นนิดนึง ลูกชิ้นน่ากินมากทำเองด้วย เส้นเล็กนะจ๊ะทุกคนง่ายเลยวันนี้
Oh my god.
Vad ska jag få bort bäst?
Bror, hur mycket spagetti ska du ha?
Jag vet inte.
แค่นี้ ก็เหมือนเดิมมันแหละสปาเกตตี้ก็แค่นี้
Ja.
noodle หมายหมายถึง noodle
Gör det mig.
Jag kan ta lite mer. Wow.
ปรุงรสเลยไปไป
นี่ทุกคน
โอ้โหยกชามแมทธิวออกสิแมท <laughs>
ปาติโทโอโหทุกคน
มันชามใหญ่เฉยๆลูกเรากินเท่าเดิมนั่นแหละ
Den är full.
แค่ลูกลูกชิ้นแค่สิบลูกเอง <laughs> เดี๋ยวปรุงรสก่อนแป๊บหนึ่งจากทุกคน นี่ของใครของพ่อ นี่ของของหยอง
ของผม
เอาลูกชิ้นกี่ลูกอะ
น่าพอครับ
Oh my god.
Det var jättemånga
อืม
ไม่เอากี่ลูก
ไม่รู้อะ
ว่าใช้เท้า
ได้ได้กี่ลูกอะ ของแม่ เติมให้พ่ออีกหนึ่งลูก เอาลูกชิ้นกี่ลูก
อ่าใส่เลยแม่
ใส่เลยเหรอ จริงเหรอ
จะพี่ไง
จะสดยังไงแม่
ซดอย่างนี้แหละจะเป็นไรมันไม่ได้เป็นอะไรครับเรากินเหมือนเดิมครับ
ยังไงก็ได้มันมาfår besked av sommar.
อืม ยังไง เอ้าก็ให้แมทธิวเนี่ยโอเคเลย
Wow. Du förstår inte.
เสร็จแล้วจ้าทุกคนก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูจ้ะอืม โอเค ไปกินข้าวแลงกันเปิดชามนี่ <laughs> เอาตะเกียบเอาก็เอาค่ะโอ้ยยกยกยก
มันห่อนบ่แม่
ห่อนยุ
Ta bort.
เอาครับกินครับทำคนกินก๋วยเตี๋ยวกันครับ เอาคนครับเอาเล็กคนก่อนลูก
Det här var ju jättebra.
โอ้โห แล้วไม่มีใครชิมน้ำซุปให้แม่เนาะแมทธิวชิมหรือเปล่าน้ำซุป
จริง
เหรอ เอาพัดลมมาเปิดดีกว่าพี่น้อง
โอเค
กินครับ
นี่ทุกคน
บนลำเลย
กินครับ
อืม
อืม
คือแม่ปรุงให้เรียบร้อย
อืม
อืมแม่ปรุงให้แม่โอ้ยยองร้อนลูก โอ้โหมูรูรูอยู่นะ โอ้ยค่ะ
Du köttbulle på en gång. Åh, åh väldigt.
ซุปอร่อยอ่ะ
Mm.
Smakar ingenting.
ปรุงเพิ่มอ่ะ
เพราะว่าใส่ซุปแหลครับ
เหรอ
Du var köttbullar. En köttbulle.
อืมมัน ไม่ปรุงเพิ่มเลย
Du får röra sen.
Nej.
Bara ta en sked.
Du har redan ätit en köttbulle.
Nej, jag åt spaghetti.
Jaha.
Det är spaghetti.
เอาเขาอยากชนก็ให้ชนชนกับเขาเถอะ
Ja, men han säger att jag får inte mixa.
Men han kan bara ta en köttbulle. Han trenger inte se det med.
เอาเขารอ
Köttdi, ta di.
รอก่อนยอง
No. I said no.
โชคดี
Mm.
รสชาติลูกชิ้น
อืม
อืม
รสชาติลูกชิ้นหมูอ่ะ
ทุกคนถ้ามอง เออคิดคิดว่าไม่ถูกกินเยอะ
ไม่เยอะครับ
ไม่ใช่ครับ
กินเท่าเดิมครับ
กินเหมือนเดิมครับ
อืม
ถ้วยใหญ่เฉยๆทุกคน
ครับ
ตอนนี้ ปรุงเพิ่มทุกคน
อืม
Mm, så godt for mig.
ใช่อร่อยมาก
อือหือ แซ่บ
อืม
När du äter halva kommer inte det synas ändå.
Det här kommer ta lång tid. Kommer sitta här hela dagen imorgon. อืม อืม นี่ทุกคนอาหารเที่ยงกินมาม่าเกาหลี
อืม
เผ็ด
อืม
ตอนนี้มากินเส้นอีก
อืม
คน
ก็บอกให้ช่วยคิดเมนูไม่มีใครคิดไม่มีใครคิดก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวอะไร
ก็นี่แล้ว
ก็ดีแล้วล่ะอร่อย
อืมมันแซ่บ
กินง่าย อืมทำเร็วด้วย
ครับ
ก็แสบด้วย
ใช่
แซ่บร้อย
อืม
รวม ความเหลืออีก แค่หนึ่งอาทิตย์ทุกคน จนจะจบ
อืมเหลืออีกแค่หนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์
อืม
น้องเหลืออีกสอง
อืม น้องเหลืออีกสองอาทิตย์
อืม
Ja. Och sen är jag färdig första klassen mamma.
อืม
Hur känns det bro bro? Mm. Jag är så taggad.
ลืม
ลืมอะไรตะเกียบ โอ้
อีหลีบอทุกคน
อิหลีตัว
ดูว่าไม่ถูกจำได้บอทุกคน
เออจำได้หรือเปล่าว่ากินยังไง จับลงไปอีกครับจับลงไปอีกให้มันสั้นกว่านั้นครับเออ
เออ
ไม่ต้องลองครับคีบเลย เออ ใส่ปากเลย <laughs> เป็นจะได้
Mm.
ลองคีบเส้นดูดิ คีบเปิดเปิดเปิดตะเกียบปากออกอย่างนี้คีบเปิดเออคีบ
แล้วก็ม้วน
อ่าช้อนช้อนจมแล้ว
No! หมุน
หมุนก็ได้ครับง่ายๆเอออย่างนั้นครับใส่ปากเลยเออเดี๋ยวสั่นละ
Får jag bara visa någonting? Får jag visa någonting?
ละละ น้อง
Jag vill bara visa något. Ja, nu kan du göra så här, bror. Jag vill bara visa.
อ้าว
Ja, nu kan du göra så här. Du, du tar så här. Och så snurrar du så här.
อเล็กเขาติดกินกินสปาเกตตี้อย่างนั้นครับ
Tackar. <laughs> Nej.
อันนี้เรากินก๋วยเตี๋ยวเราคีบอย่างเดียวครับ
Nej.
มันง่ายกว่า
<laughs> ง่ายกว่าเหรอกินชอบไอ้กินแบบไอ้นี่เราดีกว่าครับ
ต้องกินเหมือนคนไทยเนี่ย
<laughs>
Det tar för lång tid.
ต้องกินเหมือนคนไทยอย่าง
ถ้าไม่งั้นมันฝรั่งไป
เออมันฝรั่งไปแล้วกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ
อืม
เออ
Mm, går det bra? Går det bra?
<laughs> ค่ะ
ตะเกียบก่อน หายาก <laughs> เก่งมาก
ถูกถูกใจชามก๋วยเตี๋ยวด้วยใช่ไหม
อืม
เหรอ
Vet du vad vi skulle använda den till egentligen?
ส้มตำ
Den här frukt.
ลึก
อะไรก็ได้ใส่อะไรก็ได้
โอ้ my god
Mm, mm, mm. Har vi T V?
Den är en halv sida. Fy fan vad lökigt.
Med underrubriker och feta mellanrum. Du skulle aldrig vågat, bro.
Du, jag vet det, Sanne, det är det. Du får inte läsa för mycket, det är det.
โอเคจ้ะทุกคนอิ่มแล้ว อิ่มแล้วก็ช่วยกันเก็บนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวพอกันไหมนะจ๊ะขอบคุณที่แวะรับชมคลิปนะจ๊ะขอให้สุขผู้สุขคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะบ๊ายบาย
Bye.
Bye.